สวัสดีค่ะทุกคนมาเก็บลิงกอนเบอร์รี่กันค่ะ วันนี้เรามาเก็บวันแรกนะคะ ส่งลูกค้าเจ้าแรกของปีนี้ มาเจอป่าดกมากเลยทุกคน มาเจอโดยบังเอิญดีใจมากเลยขับรถหา <laughs> สองสีพี่น้อง ขับมาตั้งแต่นู้นทางในนู้นทุกคน เข้าซอยนู้นออกซอยนี้ก็ไม่มี ตอนแรกว่าจะกลับบ้านแล้ว เป็นป่าที่เราไม่เคยมานะคะ ป่าที่เคยเก็บมันไม่มี ไปดูมาอาทิตย์ที่แล้วไม่มีเลย ก็เลยหาป่าใหม่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนาะ แต่ดกมากจริงทุกคน ดก แดงสวยด้วย ทำความสะอาดง่ายค่ะนี่ มันจะไม่มีขยะติดมาเยอะค่ะ ใบมันจะไม่ร่วงออกมานะทุกคนดู จะไม่เหมือนบลูเบอร์รี่ค่ะ เดี๋ยวเอาไปเทก่อนค่ะทุกคน เต็มกระบอกแล้ว ถังที่สองงามอยู่ด้วยล่ะ สวยอยู่ ลิงกอนเบอรี่มันจะออกเป็นช่อแบบนี้ค่ะทุกคน ต้นมันจะเล็กๆอย่างนี้นะคะ ลักษณะลูกมันจะเป็นช่อ มันก็เลยเก็บได้เร็วนะคะ แต่ว่าข้อเสียคือต้นมันเตี้ยนิดนึง เราจะ ต้องนั่งก้มตักยากนิดนึง ถ้าเป็นบลูเบอร์รี่มันจะเป็นลูกใครลูกมันนะคะ มันจะเป็นลูกแบบเดี่ยวๆ แบบนี้นะคะ เนี่ยมันจะเป็นลูกเดี่ยวๆ มันก็เลยจะเก็บได้ช้า รสชาติลิงกอนมันจะเปรี้ยวกว่าบลูเบอร์รี่นะคะ มันจะมีความเปรี้ยวอมฝาดอมหวานเล็กๆนะคะ แต่ว่าบลูเบอร์รี่ มันจะไม่ฝาด มันจะเปรี้ยวแล้วก็ อมหวาน ไม่ฝาด แต่อันเนี้ย มันจะมีความฝาดนิดๆนะคะ เขาจะไม่ค่อยนิยมเอาไปกินสดกัน ถ้าเป็นบลูเบอร์รี่เขาจะเอาไปปั่นสมูทตี้กินสดๆเนาะ ทำได้หลายอย่าง แต่อันเนี้ย ส่วนมากเขาจะเอาไปทำขนมนะคะ ทำขนม ทำแยม ทำน้ำผลไม้ เอาไปแปรรูปอะค่ะ จะไม่ค่อยนิยมกินสดๆเท่าไหร่ เพราะว่ามันอธิบายไม่ถูกอะมันไม่ได้อร่อยแบบจะกินสดๆนะทุกคน มันจะหวานก็ไม่หวาน มันเปรี้ยวมาก เปรี้ยว ฝาด หวานนิดหน่อย คือลิงกอนเบอรี่อย่างที่บอกค่ะ เขาจะเปรี้ยวนำหวาน แล้วก็อมฝาดนิดๆ แต่ถ้าสุกจัดเต็มที่นะ สีเขาจะฉ่ำ แดงฉ่ำ แล้วก็ความเปรี้ยวมันจะลดลงนะคะ มันจะมีความหวานกลมกล่อมขึ้นอะ แต่ว่าความฝาดก็ยังมีอยู่นิดๆนะคะ ส่วนมากเขาจะเอาไปแปรรูปมากกว่าทานสด
ลิงกอนเบอรี่ก็เป็นเบอร์รี่อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีความสำคัญกับอุตสาหกรรมเบอร์รี่ที่ฟินแลนด์ ถ้าเกิดว่าประเทศฟินแลนด์ไม่มีแรงงานมาจากประเทศไทยนะคะ มาเก็บเบอร์รี่ รับรองได้ว่าอุตสาหกรรมเบอร์รี่ของฟินแลนด์มีปัญหาแน่นอนค่ะทุกคน
ถึงบ้านแล้วเราก็มาทำความสะอาดนะคะ ทำเหมือนบลูเบอร์รี่ค่ะทุกคน แต่ว่ามันจะง่ายกว่า ทำได้เร็วกว่า บลูเบอร์รี่มันจะเวลาเก็บมามันจะมีขยะมากกว่าเนาะ แต่อันนี้มันจะเก็บสะอาดกว่านะคะ เศษขยะมันจะติดมาน้อยมากเลย เพราะว่าต้นมันจะแข็งนะคะ ไอตัวใบมันจะแข็งแรง ลูกมันก็จะแน่นๆค่ะ อันนี้มันจะไม่แตก มันจะแห้งทำความสะอาดง่ายมาก แต่เราจะมาใส่กล่องไว้แบบนี้ค่ะ ผึ่งไว้นิดนึงเนาะ เพราะว่าเมื่อเช้าเราไป เมื่อเช้าฝนมันลงนิดนึงค่ะทุกคน ป่ามันเปียกนิดนึง อันนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ อันนู้นก็คือตวงใส่ถังไว้ไปส่งลูกค้าค่ะ
ประมาณนี้นะคะทุกคน พนักงานทำความสะอาดของเรา ขยันมาก <laughs> เมื่อกี้ไปส่งลูกค้าแล้ว1ถังนะคะ ถังนี้ก็คือรอให้เขามารับ นัดไว้6 โมงเย็น วันนี้ก็ได้เงินแล้วค่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะ